สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับ รีวิววันนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟนตัวล่าสุดจากทาง OPPO นะครับ นั่นก็คือ OPPO Reno หก Z ไฟว์จี เครื่องนี้นั่นเองครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ แก้วจำได้นะว่าในช่วงต้นต้นปีนี้เนี่ย แก้วเพิ่งถ่าย photo album ให้กับ Reno ห้า ไปเองนะครับ นี่ผ่านมาไม่กี่เดือน Reno หก ก็ออกมาแล้วนะ ซึ่งตัวที่ออกมาในตอนนี้จะเป็น Reno หก Z ไฟว์จี นะครับ ซึ่งจะมีตัว Reno หก ธรรมดา แล้วก็มีรุ่น Pro เนี่ยตามออกมาเร็วๆนี้นะ ก็เพื่อนๆก็รอติดตามกันได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูรายละเอียดของเครื่องนี้กันก่อนว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วที่เขาบอกว่ามันถ่ายภาพบุคคลได้สวยมากๆ bokeh สวยมากๆเนี่ย มันจะจริงขนาดไหน ไปดูกันครับ งั้นเรามาเริ่มดูจากงานดีไซน์ของตัวเครื่องก่อนเลยนะครับ จุดที่เด่นสุดๆเลยในตัวเครื่องเนี่ยก็คือฝาหลังนะครับ สีของฝาหลังที่แก้วได้มาเนี่ยจะเป็นสีที่มีชื่อว่าออโรรานะครับ ก็จะเหมือนแสงออโรราที่เราเห็นได้ตามแบบหนังแฟนตาซีหรือว่าภาพถ่ายสวยๆนะ ลักษณะของฝาหลังนะครับ จะเป็นฝาหลังแบบด้านมีการแบบทำ texture เป็น satin finish มานะครับ ก็จะรู้สึก ลื่นนิ้วมากๆ จับถือได้ดูรู้สึกว่าดูพรีเมียมเกินราคาของมันมากนะครับ ลักษณะสีฝาหลังเนี่ยก็จะสะท้อนแสงเหลือบออกมาเป็นสีอื่นๆได้หลากหลายสีทีเดียวนะ คือตัวสีหลักของเครื่องเนี่ยจะออกดู เขียวๆฟ้าๆนะครับ แต่ว่าเวลาเมื่อโดนแสงเนี่ยก็จะมีสีส้มสีเหลืองเนี่ยโผล่เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ ดูสวยงามดูแฟชั่นเนเบิลทีเดียวนะครับ มีโลโก้ OPPO อยู่ทางด้านล่างตัวเครื่องแบบนี้นะ จุดที่ทำให้ฝาหลังตัวนี้ มันดูสวยแล้วก็ดู complete มากๆนะครับ ก็คือเรื่องของโมดูลกล้องที่ถูกดีไซน์ใหม่ ตัวโมดูลกล้องที่ถูกดีไซน์ใหม่เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่า layer ของมันถูกยกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีการขัดแต่งขอบของโมดูลเนี่ยให้มันมีความเงาด้วยนะ ลักษณะการวางกล้องนะครับ ก็จะเป็นกล้อง สาม ตัวเรียงกันแบบนี้นะ ซึ่งขนาดของแต่ละกล้องเนี่ยจะถูกครอบด้วยวงกลมสีดำที่มีขนาดเท่ากันเนี่ยสวยงามมากๆ ดูลงตัวมากๆนะครับ และเมื่อมันมีจุดที่แก้วชอบที่สุดนะครับ เมื่อมันเอามาอยู่ในตัวโมดูลกล้องนี้แล้วเนี่ย ก็คือตัว คำว่า ห้าจี ที่เป็นลักษณะแบบ glossy back แบบเนี้ยครอบลงไปบนตัว flat นะครับ มันทำให้ layout design ของการดีไซน์ตัวกล้องเนี่ยออกมาแบบ symmetry มากๆ ดู balance กันไม่ดูหนักไปทางซ้ายทางขวานะครับ แล้วพอมันวางอยู่บนฝาหลังโดยรวมแล้วเนี่ย มันทำให้ฝาหลังของตัวนี้ดูสวยงามมากๆเลยนะครับ บริเวณด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ แก้วว่าวัสดุมันน่าจะเป็นโลหะนะ ดูแบบมีความเงา มีความแบบแข็งแรงเนี่ย งานประกอบก็ดีใช้ได้เลยนะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของพอร์ต ยู เอส บี Type C นะ มีช่องลำโพงมาให้นะครับ ซึ่งเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับ สมาร์ทโฟนเครื่องนี้ไม่ใช่ลำโพงคู่นะ แล้วก็จะมีช่องเสียบหูฟังเป็นพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ใครที่ขี้เกียจพกหูฟังบลูทูธเนาะอยากพกหูฟังสายเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ ใช้งานได้เลยทันทีไม่ต้องพก dongle ให้เยอะแยะและ แล้วก็ในส่วนของบริเวณด้านข้างตัวเครื่องเนี่ย ฝั่งขวาก็จะเป็นที่อยู่ของปุ่ม power นะครับ ทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปุ่มปรับเสียงนะครับ ก็เป็น layout เดิมของ Reno Series ที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้แหละ แต่ว่าเนี่ยพอมาใช้งานแล้วการจับถือมันดูสวยดูดีขึ้นกว่า Reno รุ่นเดิมประมาณนึงเลยนะ อันนี้แก้วชอบส่วนตัวนะครับ ทีนี้นะครับเราพลิกมาดูที่ด้านหน้าจอกันบ้างนะ หน้าจอของ OPPO Reno หก Z ไฟว์จี ตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับ มีขนาดอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว แล้วก็มีค่าความละเอียดของหน้าจอเนี่ยเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ ไม่ถึง สอง เค นะ จุดที่มันเป็นข้อพิจารณาจริงๆเนี่ย มันอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของค่า refresh rate นั่นเอง คือตัวนี้มีค่า refresh rate มาให้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราลองไปมองย้อนดูสมาร์ทโฟนรุ่นก่อนหน้านี้ที่เปิดตัวออกมาในหลายๆแบรนด์เนี่ย ในระดับราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จนถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย เรียกได้ว่าเกือบทุกตัวนะครับ จะเป็นหน้าจอที่มี refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์กันหมดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ AMOLED แทบจะเหมือนกันหมดด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาแรกที่เราควรจะดูไว้นะ ถ้าเกิดอยากจะได้นะครับ แต่ถามว่าในเรื่องของการใช้งานนะครับ ในเรื่องของการ touch เนี่ย โอเคเลย การ touch เนี่ยทำได้ลื่นมากๆ response ของการแบบเลื่อนสิ่งต่างๆเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เนี่ยเวลาเรา touch เนี่ยก็สามารถที่จะ touch ได้แบบลื่นๆเลยไม่ต้องแบบว่าออกแรงเยอะ มันติดนิ้วดีในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็เรื่องของสีสันเนี่ยแน่นอนว่าพอมาเป็นหน้าจอ AMOLED แล้วเนี่ยมันก็ได้สีสันที่ค่อนข้างโอเคนะครับ สีดำเป็นสีดำสีก็ค่อนข้างจะสดเลย เวลาใช้งานดูพวกคอนเทนต์ดูสตรีมมิ่งเล่นเกมเนี่ยหน้าจอตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เรื่องเดียวเท่านั้นครับ ค่า refresh rate มาพูดถึงสเปคในส่วนอื่นของ OPPO Reno หก Z ไฟว์จี ตัวนี้นะครับ ในเรื่องของ ซี พี ยู เนี่ยใช้ MediaTek นะครับ เป็นรุ่น Dimensity แปดร้อย ยู นะ ซึ่งเป็น ซี พี ยู ระดับกลางหรือว่า Mid Range นะครับ ตัวนี้มันเน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับ Battery Efficiency ทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็ใช้งาน ห้าจี ได้ด้วยนะ จากที่แก้วได้สัมผัส ซี พี ยู ตัวนี้ มาในหลายๆสมาร์ทโฟนเนี่ยถือว่ามันเหมาะกับการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันเล่นเกมได้นิดหน่อยนะครับ ในเรื่องของ RAM นะก็ให้ RAM มาทั้งหมด แปด จิก บวกกับ Virtual RAM อีก สาม จิกนะครับ แล้วก็ ROM เนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซึ่งสำหรับบางคนเนี่ยที่อาจจะถ่ายภาพเยอะๆ หรืออะไรแบบนี้ หรือว่าเก็บไฟล์เยอะๆ เราไม่ได้แบบ เอ่อ ลบมันทิ้งบ้างอะไรแบบนี้ สามารถที่จะเพิ่ม เอส ดี card ได้นะ อันนี้ก็ต้องดูไว้เป็นข้อพิจารณานะครับ ว่าบางคนที่ถ่ายรูปเยอะๆ เก็บไฟล์เยอะๆเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก อาจจะใช้งานได้ไม่เต็มที่มากนักนะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆเนาะ Bluetooth ก็เป็น Bluetooth ห้าจุดศูนย์ แล้วนะครับ ช่องพอร์ตก็เป็น ยู เอส บี Type C มีช่อง สามจุดห้า มาให้ แล้วก็ซิมเนี่ยใส่ได้ สอง ซิมนะครับ Standby ห้าจี ได้ หนึ่ง ซิม Standby สี่จี ได้ หนึ่ง ซิมนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยเวลาเอามาเล่นเกมเนี่ย ถือว่าโอเคนะ บางเกมเนี่ยสามารถเล่นได้ถึงแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส เปิดกราฟิกได้เกือบจะสุดเลยนะครับ แต่ว่าบางเกมเนี่ยก็จะมีปัญหาได้บ้างนะ เช่นแบบแก้วเล่น Call of Duty Mobile เนาะ เราเปิดค่า frame rate เนี่ยได้สุดๆเลยที่ หกสิบ เอฟ พี เอส แต่ว่าเวลาเราเปิดกราฟิกที่ High เนี่ย เวลามันมีอะไรเกิดขึ้นในหน้าจอเยอะๆเนี่ย มันเริ่มมีอาการ drop ลงให้เราเห็นได้ชัดเจนประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ใช้งานได้ค่อนข้างโอเคแหละในลักษณะของการใช้งานทั่วไปนะ ใครที่ใช้งาน ห้าจี บ่อยๆ ใช้งานในชีวิตประจำวันโทรศัพท์ตอบไลน์ส่งเอกสารนู่นนั่นนี่ แล้วก็เล่นเกมนิดหน่อยเนี่ย ซี พี ยู ตัวเนี้ยเหลือๆแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าจะเห็นรายละเอียดส่วนอื่นๆกันไปเกือบครบแล้วนะครับ มาดูในเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันดีกว่า สำหรับ OPPO Reno หก Z ไฟว์ จี ตัวนี้เนี่ยชุดกล้องหลังจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะครับ กล้องหลักความละเอียดจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ กล้อง Ultra Wide ความละเอียดจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องตัวล่างสุดนะครับ ก็คือกล้อง Macro Camera นะครับ จะมีความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ทาง OPPO นะครับ ก็ได้บอกแก้วว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถถ่ายภาพ Portrait ได้สวยงามมากๆนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ในการถ่ายภาพ Portrait ที่เป็นไฮไลท์ในตัวนี้ก็คือ Bokeh Flare Portrait นะครับ ซึ่งแก้วเองก็ได้ไปลองถ่ายมาแล้ว แล้วก็ต้องบอกว่า เออ มันสวยจริงๆอ่ะ มันเป็นการจำลอง bokeh คือเราเข้าใจได้นะว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ แต่ว่า bokeh ที่เกิดขึ้นด้านหลังเนี่ย สวยมาก วงกลมนี่คือแบบใหญ่มาก แล้วก็ทำออกมาได้ดูเนียนตามากๆนะครับ การเก็บขอบเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดูดีเลย แล้วก็ในส่วนของการประมวลผลในการถ่ายภาพหลังจากกดถ่ายเนี่ย เฮ้ย เร็วนะ ถ้าเทียบกับการที่บอกว่าต้องเอ่อใช้ซอฟต์แวร์ทำ bokeh ต้องทำ Beauty Mode ต้องคำนวณระยะในการทำ bokeh เนี่ย ซี พี ยู เอ่อ Dimensity แปดร้อย ยู เนี่ย โอ้ทำได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็พอมานั่งดูรูปในการถ่ายภาพ Portrait เยอะๆนะครับ ไล่ดูไปเรื่อยๆเนี่ย ก็เริ่มรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นสมาร์ทโฟนในระดับราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเนี่ย ที่ถ่าย Portrait ออกมาได้สวยที่สุดแล้วนะครับ อันนี้ขอชม OPPO เลยว่าสวยจริงๆ สวยทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ในการถ่ายภาพ Portrait เนี่ยก็ยังมีให้เลือกอีกหลายอันเลยนะ ยังมีฟิลเตอร์สี ยังมี เอ ไอ Color Portrait ที่เป็นการดูดสีฉากหลังเนี่ย ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ชอบถ่าย Portrait เนี่ย เครื่องนี้ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้อง Ultra Wide นะครับ ก็ต้องบอกว่ากล้อง Ultra Wide ตัวนี้ค่อนข้างจะกว้างดีทีเดียวนะครับ แล้วก็รายละเอียดในการถ่ายภาพเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดี พยายามมองบริเวณขอบภาพแล้วว่ามันจะมี noise มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ รายละเอียดจนถึงขอบภาพเนี่ยครบหมดเลย แล้วก็ distortion เนี่ยก็น้อยมากๆนะครับ แทบจะมองไม่เห็นเลย จุดที่น่าเสียดายในกล้อง Ultra Wide ตัวนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ เอช ดี อาร์ คือซอฟต์แวร์ เอช ดี อาร์ เนี่ยมันมีความพยายามที่จะดึงเงามืดในภาพเนี่ยขึ้นมามากเกินไปนะครับ ก็คือเป็นการขุดภาพเนี่ยจากที่เคยมีเงาให้เราเห็นมิติได้บ้างเนี่ย ตอนนี้ก็แบนไปหมดเลย สว่างไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จริงๆ เรื่องนี้มัน subjective นะ บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ แต่ว่าแกไม่ชอบแบบนี้นะ สาเหตุที่ไม่ชอบก็เพราะว่าเวลามันขุดเงาขึ้นมาเนี่ย มันพา noise มาด้วยนะครับ แล้วมันทำให้ภาพโดยรวมเนี่ยดูคุณภาพ drop ลงไปมากกว่าที่เราคิดนะ ในส่วนของกล้อง macro camera ความละเอียด สองล้านพิกเซลนะ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรนะครับ เป็นกล้อง macro plain ๆทั่วไปเลย แล้วก็สามารถที่จะโฟกัสได้ในระยะประมาณ สี่ เซน แต่ว่าพวกแบบว่า bokeh ที่ได้จากตัวกล้อง macro เนี่ยก็แอบสวยเหมือนกันนะ ใครที่ชอบไปถ่ายดอกไม้เอาไปถ่ายแบบแมลงหรือถ่ายอะไรที่ดูแบบเล็กๆจิ๋วๆเนี่ยก็ถ้ามีแสงเพียงพอเนี่ยกล้องตัวนี้สามารถให้ภาพที่น่าพึงพอใจได้ในระดับหนึ่งเลยครับ แล้วก็กล้องหลักตัวนี้นะครับ พอได้ลองเข้าไปใช้โหมดการถ่ายภาพแบบ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเนี่ย ก็พบเรื่องน่าประหลาดใจอีกแล้วครับ ก็คือ ซี พี ยู MediaTek Dimensity แปดร้อย ยู เนี่ย สามารถประมวลผลภาพ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเนี่ย ได้เร็วมากๆเลย ตัว Shutter Lag เนี่ยต่ำมากๆนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณแบบ สองถึงสาม วินาทีก็สามารถที่จะกดถ่ายภาพต่อไปได้แล้ว แล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดภาพเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าในโหมดนี้จะไม่สามารถเปิด เอช ดี อาร์ ควบคู่กันไม่ได้เนาะ แต่ว่า Dynamic Range ของตัวกล้องเนี่ยทำออกมาได้ดีใช้ได้ทีเดียวนะครับ ไม่ได้แบบเอ่อเงาดำทึบจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้พยายามจะขุดแสงขึ้นมาจนมากเกินไปจนมีไฮไลท์ในภาพเนี่ย ตัวซอฟต์แวร์ในการวัดแสงตัวนี้ทำมาได้ดีทีเดียวนะ เวลาเรา crop ออกมาดูรายละเอียดใกล้ๆเนี่ย ก็สามารถที่จะเห็นรายละเอียดได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คุณภาพของ เม็ดพิกเซลในแต่ละเม็ดเนี่ยก็ออกมาดูดีทีเดียวนะ ไม่ได้อัด sharp มากเกินไปจนภาพดูแบบดูแข็งแล้วก็มี artifact นะครับ แล้วก็ไม่ได้ดู soft จนรู้สึกว่ามันไม่คมนะ ทีนี้มาดูในเรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับ OPPO Reno หก Z ไฟว์จี ตัวนี้เนี่ยถ่ายวิดีโอได้อยู่ที่ความละเอียดสูงสุดที่ สี่เค เลยนะครับ ฟังเหมือนจะดูดีใช่ไหม มีข้อเสียตามมานะครับ ในทุกๆความละเอียดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น สี่เค Full เอช ดี หรือว่าต่ำกว่านั้นเนี่ย frame rate ของวิดีโอนะครับ ได้อยู่ที่ สามสิบ เฟรมเท่านั้น ไม่มี หกสิบ เฟรมมาให้ใช้นะครับ ซึ่งแอบแปลกใจมากๆ เฮ้ย สมาร์ทโฟนราคา หมื่นกว่าบาท มันควรจะได้ หกสิบ เฟรม อย่างน้อยก็ต้องได้กับ Full เอช ดี นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้เลยนะ คือเข้าใจได้นะครับว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้ใช้ frame rate สูงขนาดนั้นเนี่ยตลอดเวลา แต่ว่าถ้าเกิดมันมีจังหวะจะต้องใช้แบบเราอยากได้ frame rate เยอะๆมาเพื่อดึง slow motion เนี่ย มันก็ไม่มีให้ใช้แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆ แต่แก้ว่ามันแก้ไขได้ด้วยซอฟต์แวร์ที่เขาน่าจะปล่อยอัปเดตมาเร็วๆนี้นะครับ ก็ยังไงตรงนี้ก็ต้องติดตามดูต่อไปนะว่าเขาจะปล่อยมาเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าในแง่ของคุณภาพของวิดีโอนะครับ ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยใช้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความละเอียดที่ โฟร์เค ความละเอียดที่ Full เอช ดี เนี่ย รายละเอียดของวิดีโอเนี่ยทำออกมาได้สวยงามดีมากๆนะครับ ในเรื่องของการวัดแสงก็ smooth แล้วก็แม่นยำดีนะครับ โฟกัสก็ค่อนข้างจะเร็วนะ แล้วก็ในเรื่องของ Dynamic Range ของวิดีโอเนี่ยก็ทำออกมาได้ดูดีมากนะครับ แอบเสียดายว่าทำไมเขาไม่ทำ frame rate กับซอฟต์แวร์พวกนี้ให้มัน complete ก่อนแล้วค่อยปล่อยออกมาขายนะ จะได้แบบว่ามีความรู้สึกที่ดีกับกล้องตัวนี้มากขึ้นกว่าตอนนี้เยอะเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของกล้องหน้ากันบ้างนะครับ กล้องหน้าของ OPPO Reno หก Z ไฟว์จี ตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องหน้าที่มีความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เวลามาถ่ายภาพนิ่งเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากทีเดียวนะ ในเรื่องของ bokeh ที่เป็นแบบ Bokeh Flare Portrait เนี่ยเหมือนกับกล้องหลังเป๊ะๆเลยนะครับ ใครที่อยากเอามาเซลฟี่ได้ bokeh สวยๆเนี่ย กล้องหน้าตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับ skin tone เหมือนกับกล้องหลังเป๊ะๆเลยนะ ในเรื่องของการเก็บขอบผมอะไรพวกนี้ก็ทำได้ดีมากๆนะครับ
แต่ว่าในเรื่องของการเอามาใช้งานในการถ่ายวิดีโอเนี่ย <laughs> ก็เหมือนกล้องหลังเหมือนกันครับ สามารถถ่ายวิดีโอเนี่ยได้ที่ความละเอียดสูงสุดแค่ Full เอช ดี เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ สามสิบ เฟรมด้วยนะ แต่ว่าในเรื่องของไมโครโฟนเนี่ยก็แก้ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะ เสียงสามารถรับเข้าไปได้แบบดีทีเดียว แล้วก็ตัวรายละเอียดของตัววิดีโอเนี่ยก็ทำออกมาได้มีความคมชัดดีนะครับ
สามารถที่จะเปิด Beauty Mode เนี่ยควบคู่กันไปได้ด้วยนะ แต่ก็แอบรู้สึกว่า ในเงามืดเนี่ยจะเริ่มมี noise ให้เห็นได้บ้างนะครับในการถ่ายวิดีโอเนี่ย อันนี้ก็คิดว่าถ้าเขาอัปเดตซอฟต์แวร์เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะสามารถแก้ไขปัญหาตัวนี้ได้ไม่ต่างกับกล้องหลังที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ยังไงก็ต้องรอตัวนี้ต่อไปนะ ในเรื่องของการใช้งานได้ตลอดวันเนี่ยต้องบอกว่าพอได้ลองใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับมันไม่ได้อึดมากขนาดนั้น แต่มันสามารถใช้งานได้จนจบวันนะครับ มันไม่ได้แบบ เอ่อพ้นช่วงเย็นมาแล้วสักทุ่มสองทุ่มยังเหลือแบตอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรแบบนี้ไม่ถึงนะครับ ยิ่งถ้าเปิด ห้าจี ด้วยยิ่งไม่ถึงเลยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกข้อพิจารณาหนึ่งนะครับ เวลาเราใช้งานสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เนาะกับราคาค่าตัวประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อติดโปรโมชั่นเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่หลักพันนะครับ ห้าพัน หกพัน ประมาณนี้นะ ก็ เป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้ได้ แต่ถามว่าคุ้มที่สุดในใจแก้วไหมก็ต้องบอกว่ายังนะครับ คิดว่าเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้ในรุ่นต่อๆไปที่จะเปิดตัวต่อออกมานะ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิว OPPO Reno หก Z ไฟว์จี นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ